สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันเกิดกี่ที เธอก็ยังถามกัน อยู่เหมือนเดิม ฉันอยากได้อะไรเป็นของขวัญที่ใจใจต้องการจะมี ปีใหม่ปีไหน เธอก็ยังมาถามอยู่ทุกที อยากได้อะไรปีใหม่ อยากให้เป็นของขวัญอะไร ฉันก็ได้แต่ถอนหายใจ และพูดว่าไม่ต้องการอะไร ทั้งทั้งที่อยากร้องและอยากตะโกนเพื่อให้เธอได้รู้ อยากจะมีแฟนรักได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนรักให้หรือเปล่ารอเธอมานาน แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้ จะได้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนรักได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนรักให้หรือเปล่าแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันนั้นอยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจนั้นต้องการ วันเกิดกี่ที เธอก็มีของดี มาให้กัน รู้สึกดีจังเลยแต่รู้ไหมว่าใจฉันต้องการอะไร ปาปาปาปีใหม่ปีไหน เธอก็ยังมาถามอยู่ทุกที อยากได้อะไรปีใหม่ อยากให้เป็นของขวัญอะไร โอ้ ฉันก็ได้แต่ถอนหายใจ และพูดว่าไม่ต้องการอะไร ทั้งทั้งที่อยากร้องและอยากตะโกนเพื่อให้เธอได้รู้ อยากจะมีแฟนรักได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนรักให้หรือเปล่ารอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้ จะได้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนรักได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนรักให้หรือเปล่าแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันนั้นอยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจ มันต้องการ ขอดูมือสวยๆหน่อยแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ พร้อมกันครับพร้อมกัน รอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้เธอจะให้เป็นแฟนอยากจะเป็นแฟนแล้วได้หรือเปล่าอยากให้เป็นแฟนฉัน ให้หรือเปล่าแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันนั้นอยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ
โอ้โห อยากเป็นแฟนคลับเนาะ
อ่า
เออเดี๋ยวได้คุยแบบแบบแบบเต็มๆเลยเนาะหรือเราจะคุยกันก่อน
คุยกันก่อนเดี๋ยวคุยหลังเวทีครับไม่
คุย โอ้ ถ้าคุยกันหลังเวทีพี่ว่าพี่โดนเหล่าบรรดาแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงนี่ปึ๊บเข้าให้แน่นอนเดี๋ยวเราได้คุยกันอย่างยาวๆแน่นอนนะคะถึงงานที่กำลังจะมีขึ้นอีกไม่กี่วันนี้ใช่ไหม
ครับผม
บัตรยังมีอยู่ไหมบัตรยังมี
มีมีครับมี
เออไหนๆก็ไหนๆนะพูดอะเซิร์ฟๆนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมา
เป็น
เมาส์อีกรอบหนึ่ง
เป็น เอ เอฟ Comedy ครับ
จริงเหรอแล้ว เอ เอฟ Comedy มันเป็นยังไงหรอ
อ่า มันเป็นละครเวทีผสมคอนเสิร์ตครั้งแรกของ เอเอฟเลยครับ
จริงเหรอต้องต้องคนหน้าตาดีเท่านั้นถึง
ใช่ใช่ วันวันที่สิบเก้ามีนาคมเป็นคอนเสิร์ตที่ดีมาก
จริงเหรอ
ต้องไปดูครับต้องไปดู
ต้องต้องต้องเป็นคนคน
ตอนนี้ตอนนี้บัตรใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ไม่รู้ครับ เอาก็อยากให้ติดตามกัน
หมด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 
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดเต็มๆเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเต็มๆว่ามีใครบ้างอะไรยังไงบ้างนะโอเคนะตอนนี้นะคะพี่ให้ไปพักก่อนแล้วกันสำหรับนะคะน้องปอนั่นเองนะคะไปพักก่อนเลยขอบคุณค่ะน้องปอค่ะ
อ่าครับผม
ของเขาดีไงเออนะเพราะฉะนั้นก็ช่วยโปรโมทเขานิดนึงนะคะก็เวลานิตยสารแพรวนะคะหรือว่านิตยสารในเครืออมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนเนี่ยจัดงาน